มาดูผู้ชายคนนี้ครับทุกคน ผมให้เดาว่าเขาพยายามจะดึงรากต้นไม้ที่อยู่โคนต้นไม้ทำไมครับทุกคน เนี่ยเขาตักดินนะครับในโคนต้นไม้ครับ ที่อยู่ในรากต้นไม้ครับ มาเพื่อทำอะไรครับทุกคน ให้เดาดูนะครับ แต่ทุกคนเห็นแล้วละครับ ถ้ามีถาดดำๆที่รองอยู่นั้นครับ ต้องเป็นการร่อนทองแน่นอนครับ ทีนี้เรามาลุ้นกันครับทุกคนว่ามันจะมีทองไหมครับ เอ๊ะ ก็น่าแปลกเหมือนกันนะครับว่าในโคลนต้นไม้ในรากต้นไม้ จะมีแร่ทองอยู่ตรงนั้นหรือเปล่าครับ มาดูกันครับ มาลุ้นกันครับทุกคนเนี่ยผมว่าก็เป็นไปได้นะ ถ้าเป็นการหมักหมมของหินเศษหินเศษปูน เศษดินอะไรประมาณนะครับ น่าจะมีทองอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมคิดว่ามีแน่นอนทุกคน ดูครับ โอ้ เหลืองอลามเลยครับ อืม